เอ้ยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะแม่กวางให้น้องคิรินถืออยู่ในมือนะนี่นี่ ดูนะเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆภารกิจวันนี้ เลือกสีไหนจะต้องเข้าเซเว่นซื้อของสีนั้นห้ามกิน สีที่ไม่ใช่ที่คุณเลือกนะครับอ่านี่ คิริน
โอ้ยปวดแขน
เอามือนี้หรือมือนี้
เอา
คิดดีๆเอ้ยสีแดง
อันนี้
วันนี้คิรินต้องทำภารกิจสีแดงซื้อขนมในเซเว่นนะครับเพื่อนๆเตรียมตัวเดี๋ยวไปเตรียมตัวทำภารกิจซื้อขนมในเซเว่นสีแดงกัน อ่ะมาตอนนี้เราอยู่ไหนลูก
เซเว่นอีเลฟเว่นของสีแดงเสื้อ
ถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วอ่ะไป
แต่ผมจะบอกว่ามีรองเท้าสีแดงมาด้วย
อ่ะรองเท้าสีแดงด้วย กางเกงสีแดง คิรินจะต้องกินของที่มีสีแดงเท่านั้นนะอย่างเช่น
ดูไอติมมัน
อ่ะอันนี้ใช่ไหมไอติมสีแดงใช่ไหมข้างในก็จะต้องกินเฉพาะสีแดงเท่านั้น
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีไม่มี
และไอติมอะไรที่มันเป็นสีแดงล่ะ มีไหม
ไม่มีไอติมสีแดงอะ
อ่ะไปภารกิจนะคะเลือกของ ห้าอย่างแล้วกันที่เป็นสีแดง
แต่มันก็ยากเนาะ
ภารกิจนี้จะสำเร็จไหมยากอยู่นะเพราะส่วนใหญ่อะห่อเนี่ย
สีอะไรเนี่ย มันโคนไม่น่าใช่
ห่ออย่างเงี้ยมันจะเป็นสีแดงแต่ข้างในไม่ใช่สีแดง
เจลลี่แบร์
อันนั้นสีชมพูป๊าป๊า
ป้าหาเจลลี่เอ้ยนี่ไง
ข้างในสีขาวจ้ะ
โอเคงั้นพอ
อันเนี้ยอย่างนี้เห็นไหมอันนี้
เอ้ย อ๋อสีชมพู
อันนี้ข้างในเห็นไหมเป็นสีแดง อันนี้สีแดงนะกินได้อันนี้คิดว่าสีแดงนะกัมมี่อันนี้
ขอดูหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินสีแดงเท่านั้น
ก็เขาหยิบสีแดงได้อะ
เจลลี่แบร์
แล้วอาหารส่วนใหญ่อะเขาไม่ค่อยทำสีแดงกันนะเพราะสีแดงเป็นสีที่ถ้าอยู่ในอาหารมันจะไม่ค่อยน่ากิน
เจลลี่แบร์
ไม่รู้ครับนี่อ่ะ
เจลลี่แบร์
อันนี้
นี่
กัมมี่เนี่ยน่าจะได้อยู่
กับเม่ได้เลยมีสีแดง
กัมมี่
ได้
อ่ะหนึ่งชิ้น
มีสีแดง
ห้าชิ้นนะ ของห้าชิ้น
โซนเนี้ยมีเยอะมากเลยของสีแดง
อ่าลองดูลองดู ว่าภารกิจคุณจะสำเร็จหรือเปล่า
แฮมเบอร์เกอร์ขนมแฮมเบอร์เกอร์มันมีสีแดงอยู่ที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะแล้วคุณจะกินยังไงอะข้างในอะ คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
<laughs> นี่มีไหมเนี่ย เอ้ยมี
ไหนล่ะไม่เห็นสีแดงเลยแม้แต่นิดเดียว
เนี่ย
ไหนเส้นเดียวโหแล้วมันจะอิ่มไหมเล่า อันนี้
เจอนมชมพูอ่ะ
นมชมพ
นมแดงคูงไม่มีอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะภารกิจ
เฮ้ ย
ไม่ได้ สัญญาต้องเป็นสัญญา
เฮ้ย ปีโป้ได้อยู่
อยู่เอา
มีสีแดง
ปี ปีโป้กัมมี่แล้วอยู่จะไปปีโป้อะไรข้างล่างอีกล่ะ
ผมต้องดู
ยากนะเพื่อน
เฮ้ย มีรถโคล่า
มันไม่ใช่สีแดง
ก็ใช่จริงอ่ะ
<laughs> ถ้าสีเขียวหนักกว่านี้อีกคิริน ทำยังไงดีนะ เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆว่าคิรินจะยอมแพ้ไหม
สีแดงได้เลย ไม่ยอม
ไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ได้อยู่
ไหนไหนไหน
ได้อยู่
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้ไหน ขอดูก่อน
นี่เป็นสีแดงใช่ไหมครับ
อ่ามีเม็ดสีแดงอยู่ โอเคอ่าไป
โหสีแดงเยอะด้วย
สองชิ้นแล้วนะสองชิ้นแล้วนะ
สีแดงเยอะด้วย
สองชิ้นแล้วนะ ดูนะ อ่ะ ทั้งหมดมันจะต้องกี่ชิ้นนะ
โอ้
ห้าชิ้นนะ
อ้า
แล้วนมเนี่ยจบเลยนะ นมนี่มันต้องสีแดงเด้อ มันต้องอะไรสตรอเบอรี่หรอ นมสตรอเบอรี่หรอ แต่นมสตรอเบอรี่พอพอแกะออกมามันก็จะกลายเป็นสีชมพูนะ
มันก็กินไม่ได้
ถ้าสีเขียวนี่ยากเลยนะ
อ่ะ
ยากแบบโอ้โหเลย
เนี่ยสีเขียว แต่มันถุงสีเขียว
เออใช่ครับผม
และสีเขียวนี่ถ้าได้สีเขียวนั่นนี่คือหายากมาก
อ่ะลองไปดูตรงอื่นบ้างไหมล่ะ จะยอมแพ้หรือเปล่า ภารกิจเนี้ย คิรินจะยอมแพ้หรือเปล่า ไหน
นี่คุณถ่ายจริงเหรอ
ถ่ายครับผม
เอ้ย
ตามติดชีวิตสีแดง มัน มันแดงไหม
มันเขียว
แดงไหนก่อน
นึกว่าผมได้สีเขียวเอ้ยนี่แดง นี่แดง
ขวดใหญ่ไป
นี่แหละ
ขวดใหญ่ไป ขวดใหญ่ไป ไปหาขวดเล็กๆ
เอ้ยขอดูน้ำซ่าๆก่อนอาจจะมีก็ได้
ไหนอะไรสีแดง
เฮ้ยมี
อะไรคะ
เฮ้ยมี มีนี่ไง นี่ไง
อ่า เอาขวดเล็กก็ได้ลูก เอาขวดเล็ก มีขวดเล็กไหม
แล้วมันมีที่ไหนเราฮะ
มีแคนไหมคะ
เนี่ยอันเนี้ยได้ผมเคยกิน
นี่ขวดเล็กนี่ ขวดเล็กขวาสุดนี่
ขวาสุดอันนี้
คิรินต้องพูดครับด้วยนะคะ
ครับป๊าช่วยช่วยหาได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ได้ไหม
นี่มันสีขาวไม่ได้ มันมันกินได้แค่สตรอเบอรี่
แต่สตรอเบอรี่เอาไหมเอาไปลอง
ได้สิ
เอาไหมเอาอันไหน
เอาของที่มีประโยชน์ไปบ้างลูก
แดง
เออเอา
คิรินพูดเพราะๆนะครับ
วาง
นี่ครับเอาอันนี้ไปแล้วกันนะมีสีแดง
เฮ้ยนี่ก็แดงอ่ะ
ลิ้น
ห้าชิ้นนะ ภารกิจห้าชิ้น
เอาสีแดงไปด้วย
ต้องกินจริงด้วยนะ
เอาไหน เอาไหนครับอันนี้ครับครับ
อ่ะ ครบยังภารกิจห้าชิ้น
เจอสีแดงอีกแล้ว
ไม่อยู่อยู่ต้องเลือกค้าค้ากันดิอย่าเอาของประเภทเดียวกันจะได้กินอย่างอื่นด้วย ไปดูก่อน ไปดูตรงอื่นก่อนไป อ่ะ อีกหนึ่งชิ้นเท่านั้น
แล้วมันมีที่ไหนเหรอฮะ
คิดมานี่ลูกระวังคุณน้าถือน้ำร้อนอยู่ มา อีกหนึ่งนี่คิรินอันนี้ใช่เปล่า ปะปะปีปีโปปะปะปีปีโป
เฮ้ย ไม่ใช่ใช่
ปีปีโปปะปะปีปีโปอันเดียวค่ะ อันเดียวค่ะอ่า
ผมแล้ว
ต้องกินอย่างระวังนะคะอ่ะมา
โอ้ย
ขอ
โอ้ยขวดแตก
อ่ะไปไปอุ้ยแตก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 
เปลี่ยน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 ขวดแตกขวดแตก
เปลี่ยนเปลี่ยนดูก่อน ไหนสมบูรณ์ไหม อ่ะสมบูรณ์นะ
สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้ว
อ่ะขอดูในตะกร้าคุณหน่อยสิครบไหมห้าชิ้นกับภารกิจวันนี้ โอเค ได้เดี๋ยวเราเตรียมไปจ่ายเงินกัน
โอเคน้อง
คุณชัวร์หรือเปล่าว่าภารกิจของคุณถูกต้องตามกฎของเรา
ตั้งถูกอยู่แล้วอ่ะ
โอเคได้แต่ถ้าคุณเผลอกินของที่ไม่ใช่สีแดงที่ซื้อมาคุณจะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ โอเคไหมโอเค
ข้างล่างมันจะมีสีอื่นติดอยู่
สีแดง สวัสดีครับ
ยังไม่ใช่สวัสดีไปแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เราไปเซเว่นมาใช่ไหม
ลืมเลยใช่ไปเซเว่นมา
<laughs> ไปเซเว่นมาอ่ะภารกิจของคิรินอะไรทวนภารกิจนิดนึง เป็นภาร
ของสีแดง
กินของสีแดงห้าอย่าง
โอเค
หายากเหมือนกันนะ
ตอนแรกคิรินมีสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมและคิรินหยิบได้สีแดงเนี่ยต้องใส่เสื้อสีแดงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมผมจะทำมายากลให้ดูเอามันละคุสตา
เอา
ซ่อมช้อนไว้
ซอ
โอ้โหมายากลสุดยอด
โอ โอเคงั้นเริ่มป๊าป๊าต้องคอยเช็คนะว่าคิรินทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า
เออ
ได้ ได้
มาเริ่มอันไหนก่อนอันไหนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่ป๊าป๊าหยิบเนี่ย
ทำไม
มันมีสีอะไรบ้าง
อุ้ย คุณห้าม อ๋อเริ่มอันนี้ก่อนเลยนะโอเคได้
แกะแล้ว
อันนี้อะไรอะไรอันนี้อะไร
โชว์ก่อนดีโชว์ก่อนดี bubble
โอ้โห เผื่อเพื่อน
bubble
มันตีลังกาอยู่ปะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่สี
บับเบิ้ลนะเด็กๆอันนี้ต้องกินระวังนะเพราะมันกลมๆนะคะเด็กเล็กห้ามกินเด็ดขาดเลยนะ
ใช่
อุ้ยมีที่จิ้มด้วย
เอายังมีนี่อีก
มีที่จิ้มด้วย
โอ้ bubble gummy กลิ่นผลไม้รวม
แกะก่อน
นะ
อันนี้คิดไม่เคยกินนะ
อึ๊ด
ไม่เคย
ไม่เคย
อ่า
อ่ะค่อยๆกินค่อยๆกิน
ที่จิ้มจะเป็นสีแดง
อ่ามีมี
ต้องกินสีแดงสิ
กินดี
กินได้ไหมเนี่ย
โอ๊ยไม่ชัวร์เพื่อนเลยเหรอ
เออ อ่ะโชว์ให้บอยกินบ้างดิ
<laughs> ยังไงยังไง
ก็แบบหวานๆอ่ะ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนกลืนก่อนกลัว
ไหน
พูดเหรออ๋อโอเค
ไหนให้ป๊ากินบ้างสิไม่เห็นมานั่งใกล้ๆเลยวันนี้
<laughs>
ไม่ไม่ได้สีน้ำเงินเอ๊ะคุณอยากกินสีอื่น
เออ
โชว์ก่อนโชว์
กินดีๆเดี๋ยวหลุดลงหลอดลม
หลุดลงแล้วหลุด อ่ะโชว์ใหม่โชว์อีกที
ไหนไหนลุ้นลุ้นลุ้นจิ้มผิดนี่หักคะแนนดีไหมเนี่ย ลุ้นมากค่ะ สามปีผ่านไปค่ะ <laughs>
นานเกิน
ป๊าป๊าจะได้กินไหม
เฮ้ย เดี๋ยวหกพอแล้ว ป๊าป๊ากินสีอื่นได้นี่
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหมือนกันเหรอ
มันเป็นภารกิจ ต่อเพราะว่าคิดจะต้องเป็นคนจิ้มสีด้วยวันนี้จะได้กินไหมป๊าป๊า <laughs> ทำไงดี
ป๊าป๊าหยิบไหมป๊าป๊าขอหยิบนะ
เร็ว <laughs> จบจบ
ป๊าขอหยิบ
อะไรนะ
เช็ดนี่ดิ อร่อยนะแต่ถามป๊าป๊าเบาหวานไปหน่อยแต่ก็อร่อยดี
อาหารของเด็กติดหวานนะ
พอแล้วลูกพอก่อนเดี๋ยวไปเรียน
มันอร่อยอ่ะ
อ่ะ
นะเข้าใจอยู่
อ่ะมา
ก็อร่อย
ยังไงต่อ
เช็ดผ้าเปียกอ้าวยังไงต่ออันต่อไป
ยังไงต่อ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 
เช็ดผ้าเปียกด้วย ปีโป้เฮ้ยคุณหยิบดีๆนะปีโป้เนี่ยหลงได้ง่ายๆเลยนะ
ปิดตาหยิบได้ไหม เตเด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  ปิดตาหยิบปิดตาหยิบก่อนปิดตาหยิบก่อน คุณว่าคุณจะได้สีอะไรอะ คุณว่าคุณจะได้สีอะไรผมว่าสีส้มอะ
สี
ผมว่าคุณ
เขียว
คุณได้สีเขียว
หยิบสิ
แมวได้สีม่วง
เฮ้ยห้ามกิน
จะมีไหมถ้าถุงในถุงเนี้ยไม่มีสีแดงคือภารกิจจบเลยนะ
ใช่มีไหมที่หาสีแดงสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปีโป้เอา gummy เหมือนกันเลยก็คือเยลลี่ใช่ไหมปีโป้ gummy นะ
กินก่อนกินดีๆลูก เอาแบ่งแบ่งแบ่ง แต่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 แต
นี่กำไม่
ของ
่
อร่อยมาก
สีแดงก็อร่อยอยู่นะ
อืมอ่ะ
มา
ไปไหนต่อ
อร่อยแบบสิบเต็มสิบทุกอันแน่เลย
อ้าว
ไหนไหนเหลือสามชิ้นสุดท้าย
เมนากาเดโซเคลาปะ
โยเกิร์ตนี่อันนี้ดีหน่อยมีประโยชน์
นี่
เฮ้ย แต่มันจะมีสีขาวนะ
เราก็กินแต่อะไร
สตรอเบอรี่
โยเกิร์ตดัชชี่สตรอเบอรี่
แต่มันจะเปื้อนสีขาวอะดิ
ก็ไม่เป็นไรแต่หลักๆมันเป็นสีแดง
ระวังวุบแล้วมันกระเด็นนะ
นี่เปิดมาแล้ว
แต่สตรอเบอรี่นะมั้ง
เป็น สีชมพูอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ต้องกินเนื้อสีแดงของสตรอเบอรี่เท่านั้นนะ
มาเดี๋ยวป้าตักให้เอ้ยตักเองตักเอง
ถ้ากินผิดสีแม้แต่นิดเดียวก็ต้องต้กรอบเลย
แพ เลยใช่
หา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 สตรอเบอรี่
โชว์ก่อนแล้วโชว์ก่อน
สีชมพูอ่ะ
มีมีสตรอเบอรี่สีแดง
หมีอยู่ข้างใน เอ้ยนั่นไงเจอแล้วหูแดงเลย
อ่ะต้องละภารกิจต้องสำเร็จแล้วคิริน
เอากินไป
ไป
ก็ตักขึ้นมาดิ
มันต้องยากแน่เลย
เป่าทำไมล่ะมันไม่ได้ร้อน
เอาเขาจะกินแต่สตรอเบอรี่เออกินแต่สตรอเบอรี่จริงๆด้วย
อ่ะภารกิจนี้ให้ผ่านไหม ให้ผ่าน
ไหนป๊าป๊าขอกินบ้างนะ
แรงไหม
สตรอเบอรี่ เบรกเลย
อ่ะเดี๋ยวรอป๊าป๊า
นี่ น้องที่นี่เขากินอย่างนี้นะเมื่อกี้นะ
อะ อะ
เย็นชื่นใจดีต่อสุขภาพมา
พูดแบบกูดมากเลย
กูดมากเลยอ่ะมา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 
ต่อไปผมก็คือจะเอาอันนี้เลย
<laughs> ส่วนอันนี้ไว้ปิดท้าย
มาแกะช้อนให้
น้ำซาซา
น้ำซาซ่า
เอาให้ป๊าป๊าแกะเหรอ
สีแดงนะสีแดงนะ
อันนี้ก็
ปีโป้
อ่าบีบต้อง
ทุกคนผมเคี้ยวสีแดงนะ
ระวังนะ เคี้ยวดีๆลูก เด็กๆต้องระวังด้วยนะ
มาดู สีแดง
โอ้ยแกะยาก
เฮ้ยแดงหมดแล้วมีชิ้นเดียว
โอ้โหจริงเหรอโอ้โหเกือบทำภารกิจไม่ผ่านนะ
แม่อันนี้แกะไม่ได้เพราะว่ามันเหนียวแป๊บนึง มันเหนียวเกิน
จริงเหรอ
ผมขอหาสตรอเบอรี่สีแดง
เออเออหาไปก่อนอันนี้แกะยาก
ได้แล้ว
อ่ะกินสตรอเบอรี่ไปก่อนดิ
ไม่ได้หมดแล้ว
มา
ช้อนนี้
หอมไหมหอมไหม อันนี้คิดยังไม่เคยรีวิวเลยนะของปี
ก็หอมอยู่นะ
ขอ
โป้
ก็หอมอยู่นะ
ขอดมก่อนขอดมก่อน อืม มันน่าจะเหมือนตัว ที่เป็นกรวยอ่ะ
หนึ่งสองสามกิน
โอ้
ยิ้มตามมีวจีกัน
ไม่ใช่
<laughs>
ใช่เหรอ
เล็กๆพอ
โอ้ย
หั่นให้ป๊าป๊าหั่นให้ไหมลูก
เออเออเออได้ได้
สับดิลูกสับอ่ะ
เอามาแบบนี้อุ้ยใหญ่ไปป่ะเนี่ย
ค่อยๆกินนะลูกนะ
มาป๊าป๊า
กูดโอเค
ก็เหมือนจะไม่มีรสชาตินะ
ขอเดี๋ยวขอชิมก่อน นี่เวลาหั่นหั่นง่ายๆอย่างนี้ดู
คนเริ่มแรกเหมือนจะไม่มีรสชาติแต่ตอนที่สองเหมือนจะมีนะ
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อน
<laughs> อร่อยไหม
เพราะว่าอร่อยดี กินแล้วสดชื่นไม่หวานเลย
อืม
อร่อย
โอเค
กินกินอีกคำไหมเนี่ย
จริงเหรออร่อยเลยเหรอ
อ่ะแม่ลองชิมก่อนอ่ะให้กินนี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
ต่อ
ไปไป
The last one
ไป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 
What is it?
ไป
บอกก่อน
ไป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 
เป๊ปซี่ซาซา
เป๊ปซี่ซาซาใช่
ระวังพุ่งนะ
น้ำซ่านะ
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ให้กินเยอะ แล้วก็ไม่กินทุกวันด้วย อันนี้มารีวิวกันเฉยๆ
กลัวพุ่งอะ
เปิดเลย
ไม่ได้เขย่านี่
วันนี้ไม่ได้กินแล้วแหละ
พุ่งขึ้นไปดานไปเลย ปุกปุกปุก
แฟนต้ารสกลิ่นสตรอเบอรี่ ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน
เฮ้ย อยากกินเยอะ
ไม่กินเยอะหรอกอืมหวานเจี๊ยบ
อ่ะ
ตามสไตล์
มา
มา
ยังไงภารกิจนี้
สำเร็จไหม
สำเร็จ โอเค งั้นฝากเพื่อนๆอะไร
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องคิริน Family แล้วน้องคิรินยังมีอีกช่องด้วยนะ ชื่อชื่อชื่อช่องอะไรครับ
คิรินเคจิทีวี
คิริน เค จี ที วี เดี๋ยวเขาก็จะไปเปลี่ยนชื่อให้ วันนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้วของสีแดง ใครอยากให้เรารีวิวอะไรนะ เม้นลงมาข้างล่างเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดู
หมดแล้ว
ดีไหมคิริน
แดง
หมดแล้วสีแดง
อืม
โอเคครับ ตามนี้แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ
บ๊ายบาย